ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ถือว่าแนะนำและทำเป็นอาชีพได้เลยครับ คือถั่วเม็ดมะม่วงหินมะพานต์ที่เคยเขียนมาถามผมบอกว่า เอาไปคั่วแล้วมันไหม้มันเกรียมครับ จริงๆแล้วต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าเอาไปคั่วโดยไม่ใส่น้ำมันนะครับทำได้หลายวิธีครับ จริงๆแล้วเอาไปอบเอาไปคั่ว นะใส่น้ำมันเอาไปทอดทำได้หลายอย่างครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำแบบชนิด เข้าไมโครเวฟก่อนนะครับ แล้วก็ชนิดทำแบบขายส่งได้เลยนะทำไมโครเวฟนี่ขายส่งไม่ได้เลยครับ ผมแนะนำว่าคุณต้องไปซื้อถังน้ำมันชนิดแบบ200 ลิตรนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้มีเขาทำเสร็จแล้วผมเมื่อกี้ทำให้ดูเลยว่าเป็นถังคือเขาทำประสบความสำเร็จมาแล้ว คือเป็นเหมือนกับที่เครื่องผสมปูนแหละครับ นั่นแหละครับ คุณเคยไปที่เยาวราชไหมครับ เขาคั่วเขาเรียกว่าเกาลักนะครับ นั่นแหละครับแบบใด แบบนั้นเลยครับ วิธีการคั่วง่ายมากแล้วก็เร็วมาก นี่วันนี้ผมจะโดยใช้ไมโครเวฟทำให้ดูก่อน ว่าใช้ไมโครเวฟก็ได้นะฮะ ครับ นี่ครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆ ผมจะสาธิตการทำให้ดูก่อน นี่ถั่วเม็ดมะม่วงครึ่งกิโลนะครับ เพราะว่าใส่เกินครึ่งกิโลไม่ได้ไมโครเวฟใส่ได้แค่ครึ่งกิโลครับ ผมทำให้ดูครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆครับ เริ่มแรกเราก็ ใส่เข้าไปในไมโครเวฟเลย หมายถึงว่าเอาถั่วนี่แหละครับ ใส่เข้าไปในไมโครเวฟ นี่นะฮะ ครับใส่เข้าไมโครเวฟเปิดไมโครเวฟ ครับเปิดออกมาแล้วครับ เปิดไมโครเวฟไฟก็จะติดแล้วก็เอาเม็ดมะม่วงนี่ เดี๋ยวเอาเม็ดมะม่วงนี่ง่ายๆดีตั้งเข้าไปเลยครับ พอตั้งเข้าไปพับก็ปิดประตู แล้วเราก็ตั้งเวลาไว้ที่ 5 นาที ครับตั้งเวลาที่5 นาที1 1 2 3 4 5ครับ5 นาทีนะครับ นี่ก็จะนับถอยหลัง นาฬิกามันก็จะนับถอยหลังอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างที่เมื่อกี้มีเขียนเอาไว้แล้วครับ1 นาทีแรก เราก็จะต้องเอามาเขย่า เขย่าหนึ่งครั้งนะครับ หมายถึงว่า1 นาทีเขย่าหนึ่งครั้งเขย่า3 ครั้ง แต่ละ1นาทีต้องเขย่า1ครั้งนะครับไม่งั้นมันจะไหม้นะครับเป็นวิธีที่ง่ายๆนี่กำลังตัวเลขนับถอยหลังอยู่แล้วนะฮะนับถอยหลังพอถึงเลข400ก็แปลว่า1นาทีเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับงานของผมง่ายๆทั้งหมดแหละครับไม่มียากนี่แหละครับจะครบ1นาทีแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาออกมา เรียกว่า เขย่าอ่ะเขย่าก็คือให้มันกลับไปกลับมาว่าอย่างนั้นเถอะ1นาทีเราก็หยุดแล้วก็เอาออกมาเขย่านะฮะ เขย่าเพื่อให้มันหมุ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 นครับนี่แหละครับหมุนแล้วก็ตั้งเข้าไปใหม่ครับทุกๆ1นาที หมายถึงว่า3ครั้งก็คือ3นาที ครับนี่ก็เปิดต่อครับวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยาก แต่ว่าตอนหลังนี่ตอนท้ายนี่มันจะร้อนคุณต้องเตรียมผ้าไว้นะครับไม่งั้นมันจะร้อนร้อนมือว่างั้นเถอะ ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าคุณค้าขายคุณกำไรเล็กน้อย เริ่มแรกนะฮะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วครับแต่ถ้าจะกำไรเยอะนั่นแหละครับคุณก็ต้องคิดดูก่อน ข้อสำคัญนี่ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ ทำการค้านี่ต้องแน่นอนซื่อสัตย์ไม่งั้นลูกค้าหายหมดครับนี่จะหนึ่งนาทีแล้วครับนับถอยหลังมา ครับครับครบมาอีก1นาทีแล้วแล้วก็เปิดออกมาอีก ครับก็เขย่าแบบเดิมอีกแล้วครับอย่างที่ผมบอกนะฮะก็เขย่าแบบเดิมก็เนี่ยนี่แหละครับแบบนี้ ก็คือให้มันกลับไปกลับมาล่ะเริ่มแรกอย่างที่ผมมีเขียนเอาไว้ต้องปิดฝานะฮะปิดฝาเพื่อให้มันมีความร้อนระอุอยู่ข้างในและมันจะมีน้ำคล้ายๆว่าชื้นๆนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับ นี่ครั้งที่2ผ่านไปแล้วเหลือครั้งที่3ครับเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ การค้าขายนี่ก็สำคัญมาก ครับ นี่ก็ ครั้งที่3แล้วนะฮะเขย่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเปิดฝาทีนี้ก็จะทำไปอีกเปิดฝาเรียกว่า อย่างที่ผมมีเขียนเอาไว้นะฮะเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ ครับนี่แหละครับครั้งต่อไปก็จะ เปิดฝานะฮะ ครับ นี่กำลังนับถอยหลังอีกเช่นกัน ครบแล้ว3ครั้งแล้วล่ะครับ นี่เป็นครั้งที่3แล้ว เป็นครั้งที่3แล้ว ก็ ทำอย่างนี้ครับ3นาที นะฮะ ครับนี่ครับแล้วก็กลับไปกลับมา ครับกลับไปกลับมา ต่อไปก็เปิดฝาทำไมถึงต้องเปิดฝาครับเพราะว่าไอน้ำเนี่ยมันจะระเหยออกมาครั้งแรกนี่ มันจะไอน้ำจะอยู่ข้างในก็คือพร้อมที่จะให้มันสุกว่าอย่างนั้นเถอะนะ ต่อไปก็ ทำใหม่นี่เหลืออีก2นาทีนะครับ แต่ทีนี้ครั้งละครึ่งนาทีเท่านั้นเองคือ30วินาทีแหละครับ30วินาที เขย่าหนึ่งครั้งแต่ต้องปิดฝาเหมือนกันปิดฝาลงไปแล้วค่อยเขย่าไม่งั้นมันหกหมดครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆครับไม่มีอะไรยาก ครับนี่ก็จนจะ30วิแล้วครับ ครับ ครับนี่อีกนิดหนึ่งครับ30วิแล้วก็เอาออกมาเขย่า นี่แหละครับไม่มีอะไรยากเวลาเขย่าตอนนี้มันจะร้อนแล้วนะครับ ต้องใช้ผ้าเนี่ยปิดเอาไว้ปิดลงไป แล้วก็เขย่า นะฮะ นี่ครับนี่ครับแบบเดียวกันแบบเดียวกันนี่นะครับเขย่าแล้วก็ตั้งเข้าไปใหม่ ตั้งเข้าไปใหม่อีกก็อีก30วิ ครับ ตามกำหนดไฟมันก็จะดับพอดีนะฮะ นี่ครับอีก30วิ ครับ 这是做顶上的腰骨豆，大做上好的腰骨豆就对啦，真的大就对啦，叫做顶上的腰骨豆。นะเดี๋ยวว่าจ่อบุญเลยท่อยจะเสียงโกยบอยอ้อเสียงโกย เสียงโกย เสียงโกย腰骨豆เนี่ยบอยอ้อ อย่างเงี้ยเสียงโกยจ่อ นี่ก็อีก30วิอีกแล้วนะฮะครับก็เขย่าอีก ก็แบบเดียวกันอย่างที่ผมบอกแล้วครับก็เอาออกมาเขย่า เหมือนเดิม เขย่าเหมือนเดิมต้องปิดฝาตอนนี้มันร้อนนะฮะ ต้องใช้ผ้าจับไม่งั้นจะร้อนมือ ครับ นี่นะฮะก็เขย่าแบบเดียวกัน เหมือนอย่างที่ผมบอก เนี่ยก็คือให้มัน เหมือนกับเราคั่วคล้ายๆว่ากลับ ไปกลับมา นี่ก็ ง่ายๆไม่มีอะไรยาก มันจะมีไอออกมา ครับนี่นะครับ ก็อีก30วิเช่นกัน ก็อย่างที่ผมบอกผมมีบอกไว้ในนี้นะครับนี่ครับนี่ครับที่ว่าขีดถูกนะ ทั้งหมด5 นาที ครับเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากนี่แหละครับอ่านตามตรงเนี้ยง่ายๆเลย ง่ายๆเป็นของง่ายๆเพราะว่ามีเขียนไว้เรียบร้อย นะฮะนี่ก็อีก30วิแล้ว ครับครับ30พอดีครับ ครับเหลืออีกครั้งเดียวก็จะเสร็จแล้วถือว่าใช้ได้แล้วเหลืออีกครั้งเดียวนี่ก็เหมือนกัน ก็ ปิดฝาและเขย่า เพื่อให้มันกลับไปกลับมา นี่แหละครับก็แบบเดียวกันนี่ฮะเขย่าแบบนี้ เพื่อให้มันได้ทั่วๆกันไม่งั้นมันจะ ไหม้ว่างั้นเถอะแถบหนึ่งเกรียมแถบหนึ่งก็ยัง ครับ แล้วเราดูว่ามันสวยแล้วหรือยังเป็นวิธีที่ง่ายๆดูว่ามันเรียบร้อยหรือยังนี่แหละครับผมมีบอกไว้ที่นี่เลย สุดอบถั่วเม็ดมะม่วงนะครับ ทั้งหมดครึ่งกิโลก็คือ5ขีดชามนี่หนัก8ขีดนะฮะน้ำหนักรวมก็1กิโล3เมื่ออบเสร็จแล้วก็เหลือ4ขีดครึ่ง ว่ากันอย่างนั้นเถอะ4ขีดครึ่งก็คือหายไปครึ่งขีด1กิโลก็เท่ากับหายไป1ขีดครับ1กิโลก็380 บาทราคาต้นทุนนะครับคุณก็ไปคำนวณเอาเอง เมื่อถ้าจะทำไปขายก็จะรู้ว่าราคาต้นทุนเนี่ยขีดหนึ่งเท่าไหร่เมื่ออบเสร็จแล้วและคุณจะขายราคาเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ นี่ก็เขย่าอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเรา ดูก็ได้ แต่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้มันก็ จะช้านะฮะ นี่ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วแต่ถ้าเราจะให้มันเกรียมกว่านี้ สมมุติ นี่ก็สีสวยแล้ว เมื่อเสร็จแล้ว มันได้ที่แล้วนะครับเราต้องเทออกมาให้มันเย็นก่อน ให้มันเพื่ออะไรครับเพื่อให้ไอน้ำเนี่ยมันออกไป มันจะได้กรอบไม่งั้นเวลานี้มันจะนิ่มนะครับผมจะเทออกมานะครับจะเทให้ดูว่าเทออกมา เพื่อให้มัน ไอน้ำเนี่ยให้มันระเหยว่าอย่างนั้นเถอะนะ ครับ ตอนนี้มันยังมีความชื้นอยู่นิดหน่อย มีความ ชื้นมันเปียกว่างั้นเถอะ มันตอนนี้ก็ นี่นะฮะ สีมันก็จะสวยอย่างนี้ ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ตอนนี้มันก็จะเริ่มเย็นแต่ว่าเราจะให้มันสีสวยกว่านี้ เราต้อง อยู่ในชาม ให้มันอยู่ในชามอีกสักเดี๋ยวนะครับนี่ก็สีสวยแล้ว นะฮะ สีสวยแล้วเท่ากับเวลานี้เหลือ4 ขีดครึ่งแล้ว นะฮะเวลานี้เหลือ4 ขีดครึ่งแล้วน้ำหนักมันจะลดลงมาก็อย่างที่ผมบอก1 กิโลเท่ากับลดน้ำหนัก ไป1 ขีด ครับเป็นวิธีที่คำนวณง่ายๆเพราะว่าราคาต้นทุนอย่างที่ผมบอกอยู่แล้ว380 บาทคุณไปคำนวณนั่นเอง ถ้าคำขายส่ง ก็ผมถ่ายที่แบบเครื่องให้ดูแล้วว่าเครื่องเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเป็นการลงทุนที่น้อยไม่แพงเลยครับ เขาทำได้ ขั้นต่ำ ที่ถ้าซื้อเครื่องนะฮะขั้นต่ำก็10 กิโล มันมีชนิดทำได้ครั้งละ10 กิโลแล้วก็ครั้งละ50 กิโลใส่ได้50 กิโล เรียกว่าคุณไปตั้งเป็นโรงงานได้เลยแล้วก็ใส่ถุงแพ็คเป็นถุงๆว่าอย่างนั้นเธอคุณจะไปคำนวณมันแล้วแต่ครับตอนนี้ผมก็จะทำให้ดูว่ามันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มันก็ ยังไงเรียกว่าเย็น เย็นแล้ว พอเย็นไม่งั้นเราต้องเปิดพัดลมนะฮะเปิดพัดลมเพื่อให้มันพัดให้มันเย็น ไอมันก็จะได้ออก ครับนี่วิธีง่ายๆ ครับนี่แหละครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็เสร็จสับเรียบร้อย ครับนี่ก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์คุณถ้าจะทำส่งก็อย่างที่ผมบอก ก็ การทำส่งมันก็จะกำไรได้น้อยกว่าแต่คุณส่งได้มากก็กำไรได้มาก ถ้าคุณมีทำแล้วมีกำไร พูดง่ายว่าเก็บเงินได้ใส่กระเป๋าก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับอย่าไปคิดถึงว่าจะต้องกำไรครั้งละเยอะๆเพราะว่าการส่งออกนะฮะไม่ใช่การส่งออกโทษทีเป็นการทำส่งหมายถึงว่าผมแนะนำว่าให้ไปขายส่งได้ใส่เป็นถุงถุงแพ็คเป็นถุงถุง เหมือนว่าใส่เป็นถุงใหญ่ถุงละมี6ถุงหรือถุงละมี12ถุง ถ้าตอนแรกเราไปขายส่งเราก็แถมให้เขาบ้างก็เป็นธรรมดาครับ ผมก็แนะนำได้แค่นี้แหละครับการที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่ปลายอุโมงค์แหละครับคุณต้องคิด เอาเองคุณต้องคำนวณเอาเองแล้วอย่างที่ผมบอกแหละครับจุดสำคัญต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปดูแลลูกค้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นแหละครับ ก็อยู่ที่คุณแหละครับที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นแหละครับเป็นจุดสำคัญที่สุด ต้อง นี่ก็จบแค่นี้แหละครับการวิธีอบถั่วคือผมอบให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองว่าทำได้หลายวิธีทั้งหมดเยอะเลยครับวิธีที่อบถั่วนะที่ทำไปขายไปส่งหรือว่าทำกินเองก็ได้อย่างนี้ทำกินเองก็ได้ที่เขียนมาถามผมก็บรรยายให้ วิธีใหม่ ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันถ้าใช้น้ำมันมันก็จะ เสียง่ายน้ำมันจะกลิ่นหืนง่ายถ้าวิธีการใช้อบครับอยู่ได้หลายวันเลยครับโดยไม่ต้องไปใส่อะไรเลยเป็นวิธีที่ง่ายๆขอให้ประสบความสำเร็จนะครับถ้ามียังไงก็เขียนเข้ามาถามอีกผมยินดีทำให้ดูครับเป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยากงานของผมต้องขอบคุณถ้าท่านเอาไปแชร์หรือ ไป ตั้งเป็นโรงงานหรือส่งนะทำส่งเขียนไลน์เข้ามาบอกผมต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับขั้นตอนการอบก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ